รถแต่ละคันเนี่ยนะฮะ
อืม
ไป ที่โน่นที่นี่เพื่อเป็นการปราศัยไปให้ให้ทั่วนะฮะเรียกร้องให้รัฐบาลเขา
ยุบสภา
ยุบสภา โอ้โหด่านที่สี่แยก สวนลุมเนี่ยไหมฮะตรงไปก็คือเข้าถนนสีลม
อืม
แน่นที่สุด ทหารกักกันเยอะมากกว่าจะผ่าเข้าไปได้ พอฝ่าเข้าไปได้มันจะมีอาคาร ซี พี
อืม
โอ้โหทหารทั้งนั้นทั้งชั้นใต้ดินอะไรเต็มไปหมดคือเรามองเข้าไปเนี่ยเราเห็นเลยหมวกคือคือ เยอะมากฮะสุมอยู่ตรงนั้น
อืม
ก็ตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อย ตรงไปถึงตรงแบงก์กรุงเทพนี่โอ้จะมีด่านใหญ่กักไม่ให้พวกเราผ่านอีก แต่เราก็ผ่านผ่านเข้าไป นะฮะแล้วก็ปราศัยผ่านแต่มองเข้าไปแล้ว ไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นเป็นที่สภากลาโหมหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งมีแต่ทหารเต็มพื้นไปหมดนะฮะเต็มพื้นที่แน่นเลย คือเฝ้าระวังภัยให้อย่างดีเลยจ่ายเยอะผมพูดง่ายๆนี่ฮะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา กลัวขนาดหนักฮะกลัวที่เขาจะมาทำร้ายกลัวจะมาทำลายคือคนเราถ้าเป็นคนดีคนอะไรเขาไม่ไม่จำเป็นต้องไปร้านค้าห้างร้านเขาก็ทำธรรมดาเซ็นทรัลไม่เห็นต้องมีทหารไป ไปนั่งปกป้องไปทำอะไรเลยใช่ไหมฮะท่าน
เขาก็ไปเลือกฝ่ายแล้วนี่เขารู้ว่าเขาอยู่ฝ่ายไหน
ครับ แถมบริการประชาชนอย่างดีเยี่ยม นะฮะ ส่วนอียิปต์นี่จบเหรอท่านอาจารย์
ไม่จบ
ครับ
อียิปต์ไม่จบ
ต่ออีกหน่อยไหมท่านอาจารย์
ยังสู้กันอีกยาว
อ่าผมดูแล้วมันมันอาจารย์กำลังสนุกเลยอะเรื่องอียิปต์เนี่ย
ไม่มันสู้กันอีกยาวอียิปต์มัน
ครับ
สุดท้ายแล้วฝ่ายประชาชนล่ะ
ครับ
ชนะไอ้พวกนี้ผมว่าพวกนี้เหมือนพวกนี้ชนะไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่ก็เอาอำนาจไว้ไม่อยู่
คือคือคือผมมองนะท่านอาจารย์นะมองลักษณะการการทำระบบของเขาเนี่ย
อืม อืม
เหมือนของเราเลย มีการกล่าวหาว่า
เป็นของอะไร
เป็นผู้ก่อการร้าย อะไรเนี่ยแล้วก็มีเนี่ยในภาพที่ออกมาเขาก็บอกเขาไม่ได้เป็นผู้ก่อการร้ายเขาออกมาเรียกร้องสิทธิของเขามาเรียกเรียกร้องเสียงของเขาที่เขาเขาโดนปล้นไป
อืม
นี่คือสิ่งที่ที่มันเหมือนของเราเปี้ยเลยอ่ะ ครับวันนี้ก็ได้ไปดูได้ไปเห็นและการกล่าวหาต่างๆที่เราเราได้เห็นเนี่ยนะครับ คือรูปภาพต่างๆที่ทาง ทางเจ้าหน้าที่เขาเขาเอามา present ให้ดูบ้างนะฮะบางบางภาพนะ
อืม
ก็จะเห็นว่า มีกองกำลัง มีอะไรของเขาเนี่ยเยอะแยะแล้วก็ดูเออมันก็ทำกันกันเปี้ยเลยลอกแบบเราก็เป็นโมเดลอย่างดีให้เขาหรือเปล่าหรือยังไงแล้วจะลอกกันยังไงนะฮะ
อืม
แต่ของเขาฉลาดนะ เราก็บอกของเราไว้ของเขาฉลาดไอ้พวกที่ซุ่มอยู่ข้างบนเนี่ยบางทีเขาก็มีการขึ้นไป กวาดลงมาเหมือนกันนะฮะ เพราะประชาชนเขาเยอะ นะอาจารย์
อืม
นะฮะครับ แล้วก็ จะยังไงเรื่องอียิปต์
ก็คุณไปฟังมาวันนี้ก็เห็นว่าฝ่ายประชาชนก็มีอาวุธเหมือนกันนะ
ครับ เห็นฮะเห็นเขาเขาเขาก็เป็นรูปภาพอะ เราก็ไม่รู้ว่าแต่ของเราเนี่ย นะฮะมันคนละแบบกัน
ไม่มี เราไม่มีอาวุธ
เรามันไม่มีนะฮะแล้วเราแล้วของเขาเนี่ยอาวุธนี่คือมันใหม่เอี่ยมกิ๊บอะ
อืม
เท่าที่ผมดูนะ คือมี เอส เค มีอะไรเยอะแยะนะฮะที่เขาถืออยู่เนี่ยก็สองสามภาพภาพหนึ่งคนหนึ่งถือ เอส เค ก็เป็นภาพที่ปืนที่มันใหม่มาก นะฮะมันไม่ไม่น่าที่ประชาชนมีอย่างนั้นหรอก ผมดูแล้ว มันไม่เหมือนของเราของเราที่เอาภาพที่มาทำแล้วเนี่ยแล้วเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ว่า อ่าสิ่งที่ทหารใช้กับประชาชนใช้หรือคนที่เข้าไปทำการต่างๆเนี่ยเราจะโยงมาว่าเป็นของพวกเราใช่ไหมเราสามารถแก้ไขได้ว่าที่เขาทำมาเนี่ยมันเป็นการตัดต่อเป็นการเมคเรื่องขึ้นมาแต่ผมไม่ทราบว่าทางนั้นคือตอนนี้เราฟังความข้างเดียว เราก็ต้องฟัง
และและสถานทูตนี่อยู่ข้างไหนวันนี้
ทางนู้น สถานทูตเขาก็พูดเป็นกลางอ่ะเขาก็พูดในเชิงลักษณะว่า
ไป
เขาก็ต้องเป็นฝ่ายรัฐบาล เขาก็ทำหน้าที่รัฐบาลอยู่ ใช่ไหมฮะในสิ่งที่สิ่งที่คุยกันแต่เราก็คือ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเราก็คุยกันในลักษณะเราก็ไม่ต้องการเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาบน โลกของเราไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเพราะเราเจ็บปวดมาแล้ว ใช่ไหมฮะเราเจ็บปวดมาแล้วเราสูญเสียมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ใช่ไหมฮะนอกจากความ ความ ความแตกแยก ที่เกิดขึ้นมาเราจะแก้ไขมันยังไงโดยสันติวิธีจะดีกว่า ใช่ไหมฮะถ้าเกิดการสูญเสียเกิดความตายขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างที่เราผ่านมาแล้วเนี่ย ใช่ไหมฮะ เราก็ต้องมาต่อสู้กันอีกในระบบทางการเมืองดีกว่า
อืม
ถูกต้องไหมครับท่าน
ใช่
ใช่ไหมฮะ ของเขาก็เหมือนกันนะฮะเราก็เห็นน่าสงสารก็เด็กทั้งเด็กทั้ง อะไรเนี่ยที่จะต้องต้องสูญเสียไปเนี่ยครอบครัวเขาก็ ดูแล้วมันก็น่า น่าเศร้าสลด นะครับแต่สิ่งเศร้าสลดคือเราเราเศร้าสลดมาก่อนเขา
อืม
เราเศร้ามาแล้วฉะนั้นเรามองแล้วมันธรรมดาเพียงแต่ว่ามันเหมือนกันแล้วเราก็อยากให้เขาหยุด อยากให้เขาหยุดแล้วเราก็ประเทศเราก็ไม่ใช่ว่าจะจะสงบนะในช่วงนี้เนี่ย
อืมไม่เรา
ใช่ไหมฮะ มันจะเกิดเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้จะไอ้คนบ้าทั้งหลายเนี่ยมันจะมาสร้างอะไรความระยำตำบอลให้กับประเทศชาติมาทำร้ายประชาชนของเราอีกเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าตราบใดที่ไอ้เชื้อ S กับ N เหรอ
อืม
<laughs> ยังอยู่อย่างเงี้ยเราจะเราจะต้องปราบเราจะต้องแก้ไข นะฮะ
อืม
ก็เดี๋ยววันนี้พูดเยอะหน่อยครับเลยเวลาละเดี๋ยวเราขอเบรกแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับ ครับช่วงที่สองของรายการนะครับก็ต้องมา ขอบคุณผู้สนับสนุน รายการของเรามานะครับด้วยดีเสมอก็เจอสุปรียา นะครับ ท่านสุภาพสตรี นะครับที่กำลัง นะครับเติบโตเจริญวัยหรือว่าท่านสุภาพสตรีที่ถึงวัยทองไปแล้ว นะสุปรียาสามารถที่จะทำให้ท่านกลับมาเป็นสาวหรือว่า จะมาช่วยเสริมนะครับ เขาเรียกอะไรสสุขภาพให้กับผู้ที่กำลัง อยู่ในวัย สาววัยรุ่นได้นะครับฉะนั้นสโลแกนขาวสวยหมวยอึมต้องสุปรียา นะครับส่วนเทพอมรนะครับก็ ชายชาติฉกรรจ์นะครับเป็นคำขวัญของคุณบีแซมนะครับจำไม่ได้แต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าผู้ที่ใช้ เทพอมรแล้วนะครับทุกคนไม่ผิดหวังนะครับก็สมเป็นชายชาตรีนะครับสามารถต่อสู้ได้ในทุกสถานการณ์นะครับ
จำ จำคุณบีใจมา
ครับต้องเชิญคุณเพราะสโลแกนของเขาใช่ไหมครับครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเชสเต้ของคุณแม่มะนาว เชสเต้นี่ผมใช้สองครั้งแล้วผมต้องเลิก สองครั้งผมต้องเลิก
ทำไม
เพราะผมผมกำลังสวยกำลังไฮไลท์กำลังขาวเยอะๆใช้ครั้งแรกเอ๊ะทำไมมันแปลกๆใช้ครั้งที่สองเริ่มดำแล้ว
เออ
ผมต้องหยุดครับเพราะเดี๋ยวไฮไลท์ผมหายแต่ดีครับสำหรับผู้ที่ต้องไปย้อมผมเรื่อยๆหรือผมที่ต้องการนะฮะให้เป็นย้อมแบบธรรมชาติ เห็นผลจริงๆครับนะฮะผมแค่สองครั้งนะแต่ท่านใช้ทุกวันนะฮะสักเดือนหนึ่งเนี่ยท่านจะเห็นผลเลยว่าผมท่านจะดกดำเงางาม นะครับแล้วก็ เป็นโทนิกนะครับเพื่อบำรุง นะฮะเส้นผมนะฮะบำรุงรากผมนะครับผู้ที่รากผมอ่อนแอรากผม หลุดผมร่วงเนี่ยนะครับหรือผมขาดเนี่ย เชสเต้ช่วยท่านได้อย่าลืมนะครับเชสเต้นะครับสามารถที่จะช่วยให้ท่าน มั่นใจเกี่ยวกับเส้นผมของท่าน นะครับ ก็ ขอบพระคุณแม่มะนาวนะครับที่มาช่วยสนับสนุนรายการต่อไปเป็นออสซิล่าครับออสซิล่าออสซิล่านี่นะครับ
อืม
เป็นเครื่องเขาเรียกวัดวัดหัวใจใช่ไหมวัดวัดความดัน
ว่าวัดความดันความความดัน
ความดันแล้วก็การเต้นของหัวใจของชีพจร อยู่ในนั้นรวมนะครับเหมาะสำหรับนะครับผู้ที่ มี ผู้ป่วยหรือว่าเราสามารถที่จะ ใช้เพราะมันเดี๋ยวนี้เครื่องหนึ่งมันถูกนะฮะของออสซิล่านี่ มาจากอเมริกา ใช้วัดนะฮะเพื่อความมั่นใจของของพวกเราเพราะเดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บมันไม่บอกไม่กล่าว คิดจะมามันมาเลยนะฮะฉะนั้นเราสามารถมีติดไว้ที่บ้านได้ ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง เก้า ศู ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง เก้า สั่งซื้อกันนะครับมาจากอเมริกาเป็นสินค้าที่สมควรมีติดไว้ที่บ้าน นะครับแล้วก็ มาถึง พี่ๆน้องๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาที่อยู่ทางบ้านที่ เอส เอ็ม เอส มา คุยกับพวกเรานะครับของท่านต้องจับสองอันเผื่อคุณเกษตรด้วย
เนาะ ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเริ่มจัดส่งนะครับเพราะว่า พระนี่บอบบางต้องหาอะไรมาห่อหุ้มเป็นอะไรโฟมเม็ดๆต้องมานั่งตัดนั่งอะไรนะฮะก็เลยเสียเวลาหน่อย
เนาะ
ครับ สี่สองห้าเก้านะครับเลขท้ายสี่สองห้าเก้า
อันนี้สองหกหกห้ากับสองห้าหนึ่งเก้า
ครับ สองหกหกห้า นะครับแล้วก็สองห้าหนึ่งเก้าครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยสาม สาม หมายเลขนะครับเดี๋ยวเราก็จะรีบดำเนินการ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านอาจารย์ในระยะหลังๆเนี่ย ผมก็เห็นในเรื่องที่เขาออกมาประท้วงออกมาวุ่นวายโวยวายและการเมืองมันไม่จบสักที ฉะนั้นพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ย ก็พยายามที่จะสรรหาวิธีการ ออกมาเอ๊ะทำยังไงนะมันจะได้ลงตัวใช่ไหมฮะก็มาคิดเรื่องไอ้ปฏิรูปการเมือง ใช่ไหมฮะว่าจะปฏิรูปการเมืองกันดีไหมอย่ามาคุยกัน ใช่ไหมฮะ จะมานั่งคุยกันมาทำงานร่วมกันมามาทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา จะได้หมดปัญหาสักทีแต่ก็ได้รับการต่อต้านเรื่อยๆแม้กระทั่งเราจะเชิญเป็นองค์ปฐกใช่ไหมฮะที่จะมาให้แนวคิด มาจาก ที่อังกฤษก็ท่านโทนี่แบร์อดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะฮะใครต่อใครที่จะเข้ามามาร่วม ก็ถูกด่านะ ถูกพรรคประชาธิปัตย์ด่าหาว่าเนี่ยทำไมต้องไปเสียงบประมาณเอาเงินไปจ้าง คนต่างชาติเข้ามายุ่งเรื่องสิ่งเหล่านี้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องการเมืองที่เราจำเป็นที่จะต้อง เชิญนะฮะถ้าในเมื่อมันไม่เข้าใจกันเนี่ยเราก็อยากให้ผู้ที่อยู่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็เคย เคยอ่าเป็นผู้นำประเทศมาก่อนเนี่ยได้มานั่งคุยกันพูดคุยกัน ใช่ไหมฮะแต่ก็ถูกถูกกล่าวหาถูกต่อว่าถูกอะไรมากมาย แต่ทำไมเขาไม่คิดว่าสมัยแค่เอาไข่ชั่งกิโลขายเสียหกสิบเก้าล้านก็ไม่เห็นพูดสักคำเลย ใช่ไหมฮะอันนี้เราทำสิ่งดีๆให้กับประเทศชาติ นะครับ จนแล้วจนรอดมันก็ต้องผ่านไป นะฮะทั้งๆที่เขาจะไม่ร่วมหรือเขาจะยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องเกิดขึ้นใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ครับ
ผมอยากให้ท่านอาจารย์เนี่ยนะครับ ว่าไอ้เรื่องปฏิรูปการเมืองเนี่ย มันจะไปเกี่ยวข้องแก้กับเรื่องรัฐธรรมนูญจะเป็นเรื่องอะไรต่อมีอะไรอาจารย์อธิบายหน่อยพี่น้องประชาชนเขาอยากจะรู้อยากจะฟัง
อืม
ครับ
ถ้าพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ประชาธิปัตย์บอกว่าอย่าไปดึงคนนอกมาเกี่ยวข้อง การเมืองในประเทศไทยเป็นคนต่างชาติ ชวนนท์ก็ ทำหนังสือคัดค้านอีก
ครับ
ไปยื่นเหมือนคุณยื่นเนี่ย
ครับ
ยื่นองค์กรระหว่างประเทศ เรื่องคัดค้านพรบนิรโทษกรรม
ครับ
คือที่ว่าคนอื่นทำเองทั้งนั้น
อืม
วันก่อนก็โต้คุณยิ่งลักษณ์เรื่องมองโกเลียปาฐกถามองโกเลียก็เอาไปยื่นต่างชาติเหมือนกัน
ครับ
คือเวลานี้เล่นเวทีสากลละ
อืม
ทั้งสองฝ่ายแหละ
ครับ
แต่ฝ่ายไหนจะได้รับการตอบสนองจากเวทีสากลมากกว่าก็น่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย เพราะประชาธิปัตย์เขาก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่เป็นประชาธิปไตย เป็นเผด็จการ ประชาธิปัตย์เป็นเผด็จการนะครับ
ครับ
ส่วนวันนี้ผมดูเรื่อง การปฏิรูปการเมือง ซึ่งก็เสนอกันในหลาย หลายข่าวหลายพวกโดยมากเป็นบทนำหนังสือพิมพ์บ้าง
ครับ
เป็นคอลัมน์ต่างๆบ้าง ส่วนใหญ่ก็ยังคิดแนวเดิม คิดการปฏิรูปอยู่เหมือนเดิม บางคนคิดว่าต้องการปฏิรูปเหมือนผมพูดแล้วว่า เขาเน้นหนักที่การปฏิรูปนักการเมือง ก็จริงอะ ปฏิรูปเพื่อไม่ให้นักการเมืองทุจริต แล้ว ถ้านักการเมืองจะต้องการแก้รัฐธรรมนูญ ก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับ องค์กรอิสระ
อืมครับ
นี่ความหมายปฏิรูปของอีกพวกหนึ่งนะ ที่หนังหนังสือพิมพ์มันพูดถึง ที่ผมไม่ได้พูดถึง การปฏิรูปของรัฐบาล แต่ข้อเสนอของหนังสือพิมพ์บางฉบับ ให้ปฏิรูปคือ